สวัสดี วันนี้มาอยู่กับ nana channel คลิปวันนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัว อย่างที่เห็นนานะเป็น VTuber แต่ใช้เสียงเป็นผู้ชายพากย์ ซึ่งก็พูดได้ง่ายว่าเป็นสาวด้วยนั่นแหละ นานะเองก็พูดไม่ค่อยตรงกับปากเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยนะที่นี้ เสียงกับปากอาจจะขยับไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ หลักๆแล้วนานะก็จะทำเป็นพวก cover เพลงต่างๆ ส่วนเล่นเกมนานะจะไม่มีไลฟ์แล้วกันนะ วันนี้ก็ขอแค่นี้แล้วกัน ติดตามนานะด้วยนะ สวัสดีครับ